เมนูเรามาแล้ว ไปกับบี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บีจะพาทุกคนไปกินยำ มันไม่ใช่ยำธรรมดาทุกคน มันชื่อร้านว่ายำบางโสด ยำบางโสดนี้เขาบอกว่าจานละ20 บาท เหรอ ยำแซลมอน ยำเนี่ยยำทุกคน ยำที่เขาขายแบบ120แบบ100อะไรประมาณเนี้ย แต่ที่ร้านเนี้ย20 บาท นู่นร้านเขาเห็นร้านไหม เดี๋ยวเลยเนี่ยร้านเขาทุกคนเห็นร้านเขาไหมเดี๋ยว บีจะพาเข้าไปดูว่าร้านเขาอ่ะ20 บาทจริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะชมคลิปทุกคนบีขอฝากนิดนึง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย กดติดตามครั้งหนึ่งนะ อย่าสองครั้งนะอย่าสองครั้งเดี๋ยวมันเด้งไว้ยกเลิกติดตามนะฝากด้วยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านนะว่ามัน20 บาทจริงหรือเปล่าแล้วมันแบบ น่ากินหรือเปล่านะไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ย20 บาทจริงๆทุกคนเนี่ยหน้าร้านเขียนว่า20 บาทเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ทุกคนตอนนี้บีอยู่ในร้านแล้วนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเนี่ยมันเรียเราได้เมนูแล้ว เดี๋ยวบีจะให้ดูเมนูนะ ว่าเมนูจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ราคานะว่าเท่าไหร่นะว่ามัน20 บาทจริงหรือเปล่านะ นี่ราคานะ20 บาทจริงทุกคน20 บาทจริงค่ะแต่ถ้าสั่งกลับบ้านนะเขาบอกว่าเมนูทุกอย่างอ่ะ50 บาทเนี่ยเห็นไหมดูเมนู20 20 20 20 20 20 20 20 20 20ไม่ธรรมดา20จริงๆ20 20 20 20 20เห็นไหมทุกคน20จริงๆทุกคน มาสั่งได้ ร้าน บางโสด ทุกคนตอนนี้นะเมนูเรามาแล้ว อ๋อทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมว่านี่ทั้งหมดอ่ะ20 บาทนะ จริงๆ20 บาทจริงๆทุกคน เห็นไหม20 บาทเนี่ย จานละ20 บาทนะไม่ใช่ทั้งหมด20 บาทนะจานละ20 บาทนะซีฟู้ดแล้วก็ยำแล้วก็ไก่ทุกอย่างเนี่ย20 บาทหมดเลยทุกคนเดี๋ยวบีจะชิมให้ดูนะทุกคนนะที่ทุกคนดูเมนูแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้บีน้ำลายไหลมากแล้ว ขออนุญาตไปชิมหน่อยนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวพี่จะชิมเมนูแรกให้นะ ก็คือเนี่ย กุ้งเเขาเรียกว่าอะไรปู สดปูสด อืม อร่อยอร่อย อืม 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 กุ้งตัวใหญ่มาก อืม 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 หอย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  อืม อืม ไข่แดงเค็ม อืมอืมไข่แดงเค็มอร่อยมาก อืม อืม ลาบลาบ อืมนั่นไงก็ตีนไก่เหรอ อืม ลาบลาบ อืม คนเผ็ดอร่อยแซ่บมีหมดเลยแต่ทุกคนนี่มีอีกจานหนึ่ง ไก่ยอ ไก่ยอ อืม
ทุกคนบีกินไปทั้งหมดไม่ใช่บีกินทั้งหมดเลยเพื่อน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 กินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้30 43จานโอ้ ทุกคนบอกให้เลยนะ แซ่บ เปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อย20 บาท พี่น้องอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะไม่มีใครตอบบีอยากกินของเหลือเขาทุกคนบีอยากกินของเหลือเขาเนี่ยดู ดูสภาพแล้วบีกินของเหลือเขา ถ้าใครอยากดูคลิปนี้นะถ้าใครไม่รู้นะว่ากดแบบย้อนกลับมาดูทีหลังนะไปดูด้านหน้าได้เลยนะว่าบีกินของเหลือเขาทั้งนั้นทุกคน น่าสงสารมากเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนคลิปบังโสดใช่ไหมยำบังโสดอยู่ที่กันตัง
ยำบังโสด 20 บาท
ก็บอกว่าอยู่ใกล้กับโบสถ์คริสต์นะก่อนถึง คืออะไรนะ ก่อนถึง
ท่าเรือ
ท่าเรือนะทุกคนดูมาถ้ามาทางกันตังอ่ะมาดูได้เลยว่ามันจะแบบอยู่ขวามือโบสถ์แล้วก็ป้ายมันแล้วก็ว่าร้านบางโสดเอาเก็บตังค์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 ทุกคนอย่าลืมนะ ดูคลิปนี้แล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยและอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะกดติดตาม1ครั้งอย่ากด2ครั้งนะเดี๋ยวมันเด้งเดี๋ยวก็ยกเลิกนะทุกคนนะฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจไปกับบี สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย